โอเคครับกราบสวัสดีกันด้วยฮะก็คือ ช่วงนี้ผมติดเกมนี้มากเลยเว้ยไอ Identity V เนี่ยครับผมไฟหรืออะไรสักอย่างเนี่ย แต่คืนนี้คือผมเล่นเซอร์ดีไรเนี่ยผมจะเจอแต่ ไอพวกสายเฝ้าอ่ะผมก็เลยอยากรู้ฮะว่าถ้าผมไปเล่นแบบไม่เฝ้าเนี่ยมันเล่นได้ไหมฮะทำไมต้องเฝ้ากันด้วยฮะ ซึ่งผมมีฆาตกรอยู่2ตัวนะฮะ แต่ว่าผมจะเอามาเล่นวันนี้คือ Geisha นะฮะ นี่แค่น้องน่ารัก นี่ฮะจริงๆผมมีแจ็คเดอะริปเปอร์อีกตัวหนึ่ง แต่โดยส่วนตัวแล้วอ่ะผมชอบ Geisha มากกว่า นี่เก็บเงินซื้อนะฮะเก็บเงินซื้อนานมากครับเล่นมาหลายวันแล้วฮะ ส่วน skin นี้ เขามีให้เช่า3วันนะครับผม ผมรู้แต่ละคนทีมนู้นดิ มีไอตัวตีไม่ล้มด้วยอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะว่า เนี่ย perk ผมไม่ได้เต็มนะเนี่ย80เองยังใช้ได้อีกตั้ง7เนี่ย แต่ว่า ผมอยากรู้ครับว่าถ้าเล่นแบบไม่เฝ้ากับเฝ้าเนี่ยมัน อารมณ์มันต่างกันยังไง คือผมโดนฆาตกรเฝ้าแล้วผมรู้สึกไม่สบายใจอ่ะมันหงุดหงิดอ่ะ เนี่ยจะเล่นก็ไม่ได้เล่นอ่ะพอเพื่อนมาช่วยพวกมึงตีกูอีกแล้วอ่ะ เราไม่เฝ้านะแต่เราจะเน้นคุมโซนนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดู โซนเครื่องไกลก่อนดีกว่าฮะเครื่องนู้นเลย ไกลๆไกลจัดจัด มีคนไหมฮัลโหลสวัสดีค่ะ ไม่มีฮะงั้นเราไปเครื่องนู้นต่อ Geisha ไอตัวนี้น้องเขาจะเดินดุกดิกดุกดิกอย่างนี้นะฮะจะเดินเจอแล้ว1ตัว ขอตีสักเอาตีวืดไป1ทีฮะ เอาไงยังไงยังไง เอ้าผมตีโดนนั่นน่ะผมตีโดนนั่นน่ะตีโดนนั่นน่ะ ขอข้ามกำแพงก่อน1ที ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไวมากไวเหลือเกิน เขาไปไหนแล้วอยู่แถวแถวไม้ เอ้าตีโดนไหมน่ะ ไม่โดนด้วย ตีไม่โดนด้วย อุ้ยตีวืดอีกแล้ว เฮ้ยทำไมเขาวิ่งไวจังอ่ะ เขาวิ่งไวไปแล้ว บางทีเขาก็วิ่งไวไป ตัวอะไรอ่ะทำไมวิ่งไวจังครับ ล้มฮะอันนี้ล้มแล้วเราวิ่งตามไป นายจะหนีเราไปไหนจะหนีเราไม่พ้นหรอก รอนอนได้แล้วนายนอนเถอะ นอน นอนซะ เอ้ยนอน โอเคไป เก้าอี้โอ้โหอ๋อเดินมาหาเก้าอี้นี่เองเข้าใจแล้ว อย่าดิ้นไม่ต้องดิ้น นะ โอเคฮะเราตั้งไว้ตรงนี้หนึ่งตัว ปึ๊บตั้งลูกตาไว้แล้วก็โหเสร็จแล้วเครื่องนึง โคตรไว เดี๋ยวเขาต้องมาช่วยโอ้โหสองเครื่อง เพื่อน พวกนายอย่าเกินไปแล้ว พวกนายเกินไปแล้ว เราจะโดนไฟช็อตในอีก5 4 3 2ไม่โดนละ อุ้ยตีไม่โดน นี่แน่ได้อีกตัว ไป เร็วเราหาเก้าอี้ก่อนนะ เก้าอี้ตัวนึงอยู่ตรงนู้นนะ จะทันไหมเนี่ย แต่ว่าเขาน่าจะไปช่วยกันแล้วอะ3เครื่องโคตรไวอะ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ ไวมาก โอ้ยผมลืมตั้งของตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวมีคนมา นี่ไง ช่างแต่งหน้าศพ ผมหาไอ้นั่นเขาไม่เจอนะไอ้อะไรวะ อุ้ยตีวืดอีกแล้วเหรอ วืดเก่ง ช่างแต่งหน้าศพจริงๆผมควรจะหา ศพเขาให้เจอนะฮะเพราะว่าหลุมอยู่นี่ นู่นเพื่อนกำลังเขากำลังไปช่วยกันนะ ไปกัน2คนเลยแหละ ไปแล้ว ไปแล้ว เราควรเอาอะไรโอ้โหวิ่งหยุดวิ่งหยุดเพื่อนนายวิ่งติดอะนายรู้ตัวเปล่า เฮ้ยตีไม่โดนอีกแล้ว นี่ไง โอเคให้ขออนุญาตพังไม้พังไม้ พังไม้แล้ว แล้วยังไงเอาวิ่งติดอุ้ย เฮ้ยนายเกินไปเปล่า โอ้ยตีไม่โดนเลยอะ เฮ้ยทำไมมันมีพุ่งด้วย ตีโอเคฮะล้มอันนี้ล้มแน่นอน ดูดิเขาวิ่งเขาพุ่งได้อะ โดดข้ามไม้ฮะ ไปเขาไปล้มแถวไหนดูซิ ใครทักแชทมา ไปล้มแถวไหนเนี่ย เขาไปล้มแถวไหนอะผมหาไม่เจอไปล้มข้างล่างเหรอ นั่นไง ไม่เนียนอะเพื่อนไม่เนียน พอดีว่าเพื่อนไม่ค่อยเนียน โอ้เสร็จอีกเครื่องแล้วฮะ เสร็จกันไวไปปะวะ นี่กะว่า Geisha ไม่ได้เล่นเลยครับแบบนี้ เขาอยู่ไหน เขาจะมาช่วยกันไหมโอ้โหไม่อัดคลิปก็ไม่ทักกันเนาะคนเรานะ ดูฮะคนเราเป็นอย่างนี้อะ โอเคเจอละ นี่นะกำลังวิ่งลงไปฮะ เขากำลังวิ่งลงไปกันนะ เขากำลังวิ่งลงไปฮะ ขึ้นมาแล้วฮะ ขึ้นมาแล้วฮะ ขอคนละทีได้อุ้ยโดนไฟช็อต โดนคนละทีไป นู่นเขาวิ่งไปนู่นฮะ โดนไปหนึ่งคน คือเดี๋ยวช่างแต่งหน้าเดี๋ยวผมจะเก็บไปเล่นเขาคนสุดท้ายเลยฮะ นักโทษนักโทษ มันจะอยู่แถวๆนู้นอีกคนนึงอะ บอกโอ้ยโดนสตันนะ โอ้โหเหลือเครื่องเดียวแล้วฮะไวมาก โคตรไว เนี่ยพอเราไม่เฝ้าแล้วมันเจอนี้เอง ตีไม่โดนนะ เหลือเครื่องเดียวแล้วฮะโอ้โหเขาไวกันมากเลยอะ ผมตีไม่โดนอีกแล้ว มือ Geisha ขอมีดยาวๆหน่อย นักโทษล้มอะ อุ้มคนนี้อุ้มได้ อุ้มเสร็จแล้วก็มาตั้งไว้ตรงนี้ นั่นแหละฮะ เข้าไปไหนกันแล้ว เหลือเครื่องเดียวแล้วอะ โคตรไวเลย โอ้ทีมนี้เขาน่าจะเป็นงานกันพอสมควรเลยฮะ เขาหายไปไหนแล้ว เขาต้องปั่นเครื่องไหนเครื่องนึงอยู่แน่ๆ บุรุษไปรษณีย์ ตรงนี้มีเก้าอี้ไหมตรงนี้มีห้องวี โอเคเขาจะลงไปช่วยกันแล้วฮะ ทางลงห้องวีอยู่นี่ เพื่อนอย่าดิ้นเดี๋ยวหลุด อย่าดิ้นเดี๋ยวหลุด โอเคฮะ หลุดไปรษณีย์ไปแล้วหนึ่งคนนะ ตอนนี้เป้าหมายผมอยู่ที่2คนนะถ้าได้3คนถือว่าเป็นกำไรฮะ เขาไปปั่นกันอยู่เครื่องไหนแค่นั้นเองครับผมอยากรู้แค่นั้นเลยฮะ เครื่องไก่นู่นหรือเปล่าโอ้ยเจอแล้วตัวหนึ่ง นักโทษ นักโทษประหาร จะขออะไรก่อนตาย นายอยากได้อะไรก่อนตายเหรอ นายบอกเราได้นะ โอ้ตีกับฟึดไปหนึ่งที เอาล้มไม้จ้าล้มไม้ ล้มไม้เอ้ยทำไมผมกดตีไม่ไปตะกี้ โอ้เฟลเลยเฮ้ยผมกดปุ่มไม่ติด โอ้เฟลฮะอย่างนี้เฟล โอ้หายเลย เขาหายเลย นู่นฮะเจอละ โอ้เยอะด้วย2ตัวฮะตรงนี้มี2ตัว ช่างแต่งหน้าโดนไปทีนึง ตอนนี้ผมจะเอาไอคนเนี้ยไอคนเนี้ย ไอคนเนี้ยแหละ อุ้มมันขึ้นมา โอเคฮะหวังว่าคงไม่มีใครมาดักผมตรงนี้นะ โอเคฮะ ทุ่มทุนสร้าง นักโทษไปอีกหนึ่งฮะ เขาเหลืออีก2ตัวครับผมมีช่างแต่งหน้าหนึ่ง เขาน่าจะอยู่เครื่องแถวๆนู้นเจอพอดีฮะ สวัสดีครับช่างแต่งหน้าขอสักทีได้ปะ อุ้ย พังไม้อะอยู่ไม่ได้ฮะแบบนี้ เจอแบบนี้อยู่ไม่ได้ฮะ เขาหนีไปไหน หนีไปไหน หนีไปไหน นายจะหนีเราไปไหน อะไรวะเนี่ย นายจะหนีเราไปไหนนายมานี่ไม้เยอะนักเหรอ ก็นั่นแน่ว่าแล้ว เฮ้ยพุ่งเพื่อนกดพุ่ง เรียบร้อยฮะ ตอนนี้เราคือ รอฮะรอเหยื่ออีกตัวหนึ่งมาฮะ เรารอเหยื่ออีกตัวหนึ่งมาฮะ เรามีเวลาอีก60วิฮะ เขาจะมาช่วยกันไหมผมอยากรู้มากเลย นู่นนะเปิดประตูอยู่นู่น คิดว่าช่างแต่งศพน่าจะมีลุกเองฮะเขาเลยปล่อย ส่วนเราตาแดงเย้ย เราบอกแล้วว่าอย่า เรามีตาแดง เรามีตาแดงเราไม่แขวนนายหรอกเรารู้ ถ้าเพื่อนนายไม่มานายก็ตายอยู่ตรงนี้แหละ อย่านายไม่ต้องหนีเรา เรายืนรอเลย เราจะยืนรอนายเราจะใช้นายเป็นเหยื่อล่อ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เพื่อนมาแล้วฮะ ยังไงฮะเขาจะออกไปพร้อมกันไหม ยังไงฮะ ยังไงยังไง ปักวอร์ดเพิ่มเอาสิมา มาทหารรับจ้างมาโดนได้2ทีอยู่แล้วฮะ โดนอีก1ทีฮะ เรียบร้อยฮะ ส่วนช่างแต่งศพน่าจะรอดครับแบบนี้ อุ้มสีขออุ้มหน่อย เราหาเก้าอี้ให้นายก่อนนะ เราหาเก้าอี้ให้นายได้แล้ว เป็นไงเราไม่เฝ้าหรอก เราไม่จำเป็นต้องเฝ้า บอกแล้วว่าเราไม่จำเป็นต้องเฝ้า รอดหนึ่งครับผมเสียดายจัง เขาออกประตูเรียบร้อยแล้วฮะ เสียดายจัง เนี่ยไม่เฝ้ามันก็เล่นได้ทำไมต้องเฝ้ากันด้วยไม่เข้าใจ แล้วเขาไปยืนรอแล้วหน้าประตูทำไมเนี่ยฮะ ทำไมประตูมันออกยากออกเย็นนะหรือไงฮะ ประตูมันออกยากออกเย็นนะก็ไม่ยอมออกเนี่ยฮะ เรียบร้อยครับผม ไปต่ออีกเกมป่ะ ดูครับผมแต้มตันนะนี่ไม่เฝ้านะครับผม แต่ จะเซอร์อย่างนี้ผมไม่ชอบเลยฮะออกได้ไม่ออก เหลือคนเดียวควรจะออกนะ เสียเวลา Hunter ฮะ ป่ะ เรามาดูนะ2เกมเราชนะสักกี่เกมเล่นแบบไม่เฝ้าเนี่ย ก็เห็นบางคนเขาเฝ้าแล้วถ้าโดนปั่นไฟออก3ออก4มันสนุกตรงไหนวะฮะ อุ้ยเราเจอ3สาว4สาวเลยฮะรอบนี้ ผมว่า สุดนะแบบนี้สุดจัดแน่นอน เราจะได้บวกกับใครไหมเดี๋ยวรอดูกัน น่าจะมันอยู่พอสมควร ไป โอเคฮะ มาแล้วครับผม ไปเดินมุมขวาไหม ผมไปเดินโซนนู้นก่อนดีกว่าฮะ นู้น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 เดี๋ยวผมจะวน แล้วตัดเข้ากลาง ไม่ได้ยินเสียงปั่นเลยอ่ะเขาปั่นกันอยู่แถวไหนอ่ะ ตรงนี้มีไหม ตรงนี้ก็ไม่มีรอยเท้าก็ไม่มีเครื่องนั้นล่ะ โอ้เงียบกริบ นั้นคงต้องไปดูเครื่องตรงนี้ก่อน มีคนปั่นระเบิดตรงนู้นนะ โอ้โอ้สวัสดี โอ้โหอยู่กันเยอะซะด้วยอยู่กันเยอะซะด้วยเราเอาพยาบาลก่อนเลยฮะ เราเอาพยาบาลก่อนเลยครับแบบนี้ คุณพยาบาลคุณจะหนีเราไปไหน นี่เราเข้าข้างในฮะน่าจะเลี้ยวซ้ายชัดเจนนะ ไป ตีทิ้ง ใช่สิ อย่าให้เจอนะอย่านะ ก็โดนเรียกวาร์ปไปอ่ะผมหาไม่เจอ ไม่เป็นไรฮะเดินหาเลย อ้าวเหมือนจะเห็นแวบๆนั่นไง นั่นไงนั่นไง นั่นไงเจอแล้ว พังด้วยไม่สนใจเอ้ยพังดิเพื่อนนั่นแหละ โอเคฮะไปหา เลย ไปหาเลย ไปไหน นายจะหนีเราไปไหนนะพงน้ำหอม ไปต่อฮะไปต่อไปต่อเลย ตามกันไปยาวๆ โอ้ยเรียบร้อย ปลายมีดมันไปโดนพอดีอะโทษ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 ไม่ได้ตั้งใจ หาเก้าอี้สี นั่งไหนอ๋อนั่งใกล้ๆนี่แหละจะไปไหนไกลใช่ไหม โอเคฮะสวยงาม ตั้งไว้ โอเค ตั้งมันทั้งหน้าทั้งหลังนี่แหละอ้าวเหมือนจะเห็นคุณพยาบาลอยู่แถวนี้ ยังไงครับคุณพยาบาล ตีไปหนึ่งทีฮะ เขาคิดว่าเขาเป็นใครอะ ฮะเขาคิดว่าเขาเป็นใคร เขาคิดว่าเขาเป็นใครเขามาทำอย่างนี้กับผมได้ยังไง อ้าวตีวืดไปหนึ่งที ยังไงครับคุณพยาบาล เรียบร้อยโดนไปอีกหนึ่งคน เก็บงานเก็บงาน เก็บงานเก็บงาน เก้าอี้ตัวเดียวกันนี่แหละนั่งไปเลย ปักลูกตาไว้ ไปอยู่ไหนกันหมดฮะ โอ้เสร็จอีกแล้วฮะเสร็จหลายเครื่องมากฮะช่วงนี้ อ้าวเจอแล้ว เจอแล้ว เขาจะจุกเรา จุกไปสิจุกเลย จุกเลยเราวิ่งอ้อม เราวิ่งอ้อม มาคูน้ำหอมโอ้ยทำไมหมอเขาเยอะจังวะวันนี้ จะหลุดหมดไหมเนี่ยฮะ ไม่เราไม่ยอมให้หลุดหรอก เฮ้ยทำไมพุ่งติด ทำไมพุ่งติด ข้ามกำแพง พังไม้ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เรียบร้อยเรียบร้อย เก็บของ โอเคเก็บของแล้วก็ วางดีครับรออะไร โน่นนะเขาไปยืนปั่นไฟกันอยู่ตรงนู้นนะ ถามจริง ถามจริงคุณหมอ อุ้ยติดไม้ฮะติดไม้ เราย้ำใครดีฮะ เราย้ำหมอดีกว่าครับหมอตายฮะ ไม่โดน เรียบร้อยครับหมอบ๊ายบายครับคุณหมอ ไป เราทิ้งได้เลยฮะตรงนี้ ไปซะ โดนอีกหนึ่ง โดนอีกหนึ่ง เขาอยากไปอยู่ด้วยกันนะพวกนี้ เขาอยากไปอยู่ด้วยกัน เก้าอี้ตรงไหนใกล้ๆมีไหม ใกล้ๆน่าจะตรงนู้นนะใกล้สุด ไปอย่าขัดขืน เราอย่าขัดขืนสิอย่าไม่ดีไม่ดีไม่ดี โอเคฮะ อ้าวหมอยังไม่ตายเหรอเนี่ยผมคิดว่าหมอตายแล้ว สงสัยจำผิด ไม่เป็นไรฮะ สงสัยจำผิด ตี เขาอยู่ไหนกันล่ะทีนี้ เครื่องปั่นเหลือ2เครื่องฮะเราต้องเดินรอบ เดินหานั่นฮะเครื่องนู้นเจอละ เหมือนจะเจอคุณหมอแล้วฮะ พังครับไม่สนใจ หมออยู่ไหน โอเคหมอจะวนตรงนี้กับผมใช่ไหมหมอ เดี๋ยวนะ อุ้ยตีไม่โดน อะไรของคุณหมอครับยังจะวนอีกเหรอหมอยังจะวนอีกเหรอ นู่นนะหมอ หมอเดินมาทางนี้ฮะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเอาไม่โดนเฉย เรียบร้อยอะคุณหมอ เล่นไม่เฝ้ามันสนุกจริงเลยมันสนุกสุดๆโอเคฮะหมอตายเหอะขอร้อง โอเคฮะเขาปั่นเครื่องไหนกันอยู่ โอเคฮะเหมือนจะเจอแล้วฮะ โอ้โห นี่ เปิดวาร์ปเก่งจริงๆโอ้ตีประตูวาร์ปไม่โดน นักบวชนี่มันสุดยอดจริงๆฮะ อยากเล่นนักบวชเป็นบ้างจัง ตอนนี้เราโซนอยู่แถวๆ3เครื่องนี้ก่อนแล้วกัน ใช่ไหม ตอนนี้มันเหลือแค่3เครื่องนี้เนาะ สวัสดีครับแม่หมอ พังประตูวับแม่หมอก่อน ยังไงครับแม่หมอ เอ้าตีไม้เฉย แม่หมอเอาไงกับผมครับแม่หมอ แม่หมอจะเอายังไง ไป หาเก้าอี้ก่อนนะแม่หมอ ใกล้สุดน่าจะตัวนู้นแหละ ไปเลยครับแม่หมอ แม่หมอไม่น่ารอดแล้วล่ะแม่แม่อยู่ตรงนี้แหละแม่ นั่นแหละ ปักลูกตาไว้รอบทิศเลย ไปไหนกันแหละ เขาคงจะปั่นอยู่หรือไม่ก็ ปวดใจอยู่แถวๆนี้แหละ เอาไม่มี แล้วเครื่องกลางล่ะเดี๋ยวเขาไปช่วยกันแล้ว ไม่มีครับ ไม่มีเช่นกัน น่าจะไป standby รอช่วยแม่หมอหรือเปล่า เหมือนจะเห็นแล้วฮะ นั่นไงเจอแล้วฮะ นู่นนู่น นู่น สวัสดีครับแม่ นู่นเราไม่เอาแล้ว เราเอาไอ้นู่นก่อนดีกว่าฮะ อุ้ยตีไม่โดนเฉยเลย อุ้ยตีไม่โดนอีกแล้ว โดนไปหนึ่งที ขวางทางไว้ เรียบร้อยสะบัดเมาส์ โอเคฮะไป เลยพี่อ่ะ นั่นฮะนักบวชมีลุกจริงๆด้วย โอเคฮะ เราก็ปักไว้เหมือนเดิมอะ โอ้หลุมอยู่นี่อ่ะ โอเคฮะเหมือนเราเห็นแล้ว ไม่ตีไม่โดน ตีแม่หมอก่อนแล้วกันอ่ะ โอเคฮะเหมือนจะเจอคนอยู่แถวๆนี้ นี่หายไปไหนแล้ว แม่หมอตายนะฮะ แม่หมอใช้ลมและลุกไปแล้วนี่เนาะ โอเคฮะแม่หมอใจเย็นนะแม่แม่แม่อย่าดิ้น โอเคฮะ ตัวหนึ่งอ่ะหลุมมันอยู่แถวนี้อ่ะ เนี่ย แต่ผมจะปิดหลุมยังไงอ่ะ ผมควรปิดหลุมอ่ะ หลุมนายต้องปิดสิลูก มันปิดหลุมไม่ได้อ่ะมันไม่เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Dead by ฮะ อ้าวเรียบร้อยดีครับแบบนี้ แต่จริงๆเราชนะแล้วเรา ปล่อยเขาลงไปก็ได้นะ ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวไม่เท่เราอยากเก็บ4บ้างเราเก็บ3มาหลายตาแล้วไปเพื่อนโชคดี เป็นไงเนี่ยไม่เฝ้ามันก็เล่นได้อ่ะ สุดๆครับผม โอเคครับผม ก็ ประมาณนี้เนาะ ไว้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมโอเคครับตอนนี้บ๊ายบายฮะ